ลักษณะภูมิอากาศ ทวีปอเมริกาใต้ประกอบด้วยภูมิอากาศหลากหลายลักษณะเนื่องจากปัจจัยต่อไปนี้ ปัจจัยทางด้านที่ตั้ง ทวีปอเมริกาใต้มีศูนย์สูตรลากผ่านทางตอนเหนือ ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตร้อน ยกเว้นประเทศทางตอนใต้ของทวีป ได้แก่ อุรุกวัย อาร์เจนตินา และชิลี ที่อยู่ในเขตอากาศอบอุ่น ส่วนตอนใต้ของประเทศชิลีและอาร์เจนตินาที่อยู่ในเขตอากาศหนาวเย็น ปัจจัยด้านลักษณะภูมิประเทศ ทวีปอเมริกาใต้มีการวางตัวของเทือกเขาแอนดีสขนานกับชายฝั่งด้านตะวันตกในแนวเหนือใต้ ส่วนทางตอนเหนือของทวีปเป็นที่สูงกิอานา และทางด้านตะวันออกเป็นที่ราบสูงบราซิล จึงเป็นกำแพงธรรมชาติที่ขวางกั้นความชื้นและลมจากทะเล ทำให้พื้นที่ภายในทวีปมีอากาศแห้งแล้ง เป็นเขตทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายและทะเลทราย ปัจจัยด้านทิศทางลม ทวีปอเมริกาใต้อยู่ในเขตลมสงบบริเวณศูนย์สูตรและเขตอิทธิพลของลมค้า คือบริเวณชายฝั่งตะวันออกของทวีป ตั้งแต่เส้นทรอปิกออฟแคปริคอร์นขึ้นไปทางเหนือได้รับอิทธิพลมาจากลมค้าตะวันออกเฉียงใต้และลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือจากมหาสมุทรแอตแลนติก ทำให้ฝนตกชุก ปัจจัยด้านกระแสน้ำ ทวีปอเมริกาใต้มีกระแสน้ำเย็นพื้นผิวแถบลมตะวันตกที่ไหลมาจากบริเวณขั้วโลกผ่านชายฝั่งด้านตะวันตกของทวีปเรียกว่า กระแสน้ำเย็นเปรู และไหลเลียบชายฝั่งประเทศชิลีถึงเปรู จึงทำให้ชายฝั่งด้านตะวันตกในช่วงฤดูร้อนมีอากาศไม่ร้อนมาก ส่วนทางด้านตะวันออกมีกระแสน้ำเย็นฟอล์กแลนด์ไหลมาบรรจบกับกระแสน้ำอุ่นบราซิลบริเวณชายฝั่งประเทศอุรุกวัยและอาร์เจนตินา และกลายเป็นกระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกใต้ต่อไป เขตภูมิอากาศทวีปอเมริกาใต้ 1 เขตร้อน A AF ร้อนชื้นแบบศูนย์สูตร AM ร้อนชื้นแบบมรสุม AW ร้อนชื้นแบบสะวันนา 2 เขตอากาศแห้งแล้ง B BWH แห้งแล้งแบบทะเลทรายแบบร้อน BWK แห้งแล้งแบบทะเลทรายแบบอุ่น BSH แห้งแล้งแบบทุ่งหญ้าสเตปแบบร้อน BSK แห้งแล้งแบบทุ่งหญ้าสเตปแบบอบอุ่น 3 เขตอากาศอบอุ่น C CFA อบอุ่นชื้นฤดูร้อนแบบร้อน CFB อบอุ่นชื้นฤดูร้อนแบบอบอุ่น CFC อบอุ่นชื้นฤดูร้อนแบบเย็น CWA อบอุ่นแล้งฤดูหนาวแบบแล้งฤดูร้อนแบบร้อน CWB อบอุ่นแล้งฤดูหนาวแบบแล้งฤดูร้อนแบบอบอุ่น CWC อบอุ่นแล้งฤดูหนาวแบบแล้งฤดูร้อนแบบเย็น CSA อบอุ่นแบบเมดิเตอร์เรเนียนฤดูร้อนแบบร้อน CSB อบอุ่นแบบเมดิเตอร์เรเนียนฤดูร้อนแบบอบอุ่น Csc อบอุ่นแบบเมดิเตอร์เรเนียน ฤดูร้อนแบบเย็น 4. เขตอากาศหนาวเย็น D DSB หนาวเย็นแบบเมดิเตอร์เรเนียน ฤดูร้อนแบบอบอุ่นแบบแล้ง DSC หนาวเย็นแบบเมดิเตอร์เรเนียน ฤดูร้อนแบบเย็นแบบแล้ง DFC หนาวเย็น ฤดูร้อนแบบเย็นแบบชื้น 5. เขตอากาศขั้วโลก E ET ทุนดรา EF ทุ่งน้ำแข็ง 6. เขตอากาศแบบภูเขาสูง H ภูเขาสูงหรือที่สูง ทวีปอเมริกาใต้มีรูปร่างยาวมากกว่ากว้าง จึงมีพื้นที่อยู่ในเขตอากาศร้อน อบอุ่น และหนาวเย็น ลักษณะภูมิอากาศในทวีปอเมริกาใต้มีดังนี้ 1. เขตอากาศร้อน เขตอากาศร้อน คือ ลักษณะภูมิอากาศที่ครอบคลุมพื้นที่บริเวณเส้นศูนย์สูตร ทั้งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ 2. เขตอากาศแห้งแล้ง ทวีปอเมริกาใต้มีเขตอากาศแห้งแล้งอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันตกของทวีป เขตอากาศแห้งแล้งจะแตกต่างกันไปตามตำแหน่งที่ตั้งและภูมิประเทศ 3. เขตอากาศอบอุ่น เขตอากาศอบอุ่น ลักษณะภูมิอากาศอบอุ่นเขตนี้มีอุณหภูมิเฉลี่ยในเดือนที่หนาวที่สุดระหว่าง -3 องศา ถึง 18 องศาเซลเซียส 4. เขตอากาศหนาวเย็น เขตอากาศหนาวเย็นเป็นเขตที่มีอุณหภูมิต่ำตลอดปี มีอย่างน้อยหนึ่งเดือนที่อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียส และอย่างน้อยหนึ่งเดือนที่อุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่า 10 องศาเซลเซียส 5. เขตอากาศขั้วโลก เขตอากาศขั้วโลก เป็นลักษณะภูมิอากาศที่ปรากฏอยู่บริเวณตอนใต้ของทวีป ในเขตประเทศชิลี และบางส่วนของประเทศอาร์เจนตินา 6. เขตอากาศแบบภูเขาสูง เขตอากาศแบบภูเขาสูง เป็นลักษณะภูมิอากาศที่ปรากฏอยู่บนเทือกเขาแอนดีสที่อยู่เหนือละติจูด 40 องศาใต้ขึ้นมา ในเขตประเทศชิลี
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ